อาจารย์
มาน้องรอบนี่ก็ได้ผ้าที่กันแล้วจะตกละ นี่ทุกคนหู
ไง
มันมหัศจรรย์มาก
เท่ไหมครับ
ไปพอละ เนี่ยนะกลัวโอ้ทอไอ้นม
ไม่เป็น
เป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ GM Channel นะคะ
วันนี้มาพบกับมิ้นท์เหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยวบ้านพี่หนุ่มดีกว่า เพราะว่าตอนเย็นเราไม่รู้จะทำอะไร เราก็เลยหาวัตถุดิบมาให้พี่หนุ่มค่ะ ทุกคนตอนนี้อยู่ที่นี่
ประตูโดเรมอน
ประตูไปไหนก็ได้ เย้ เราก็จะเดินมาข้างหลังสวนเหมือนเดิม แล้วก็จะเจอกับบ้านต้นไม้ ที่มีพ่อปล่อยหยาง
ตามอยู่เนี่ย
สารยู
เราก็ผ่านนะ
แบบโบราณเลยมันก็
ครับให้หมดเลยนะ
ไปเดี๋ยวนี้ซ้อหาอย่างแล้วเนาะอันนี้ปอสารใจก็ว่าขาย
มันไม่เอาสนใจนะครับ
สารใจ นี่ปอไปเก็บตีไหนมาเนี่ยอันเนี้ย
ไปเก็บพวกบนดอยบนว่า
นี่ ทุกคนใครเคยเห็นบ้างเนี่ย นี่โห บอกแล้วคนสมัยก่อนเปิ่นหู้ได้อย่างไรว่าเอาอันนี้มาแปลงยู
อันนี้ก็ คนสมัยก่อนนี่ก็มาก็แปลอย่างนี้ก็แล้วก็
เปิ่นกับเข้าป่าไปเก็บอันเนี้ยเนาะนี่เปิ่นห้องว่าอย่างอะ
แกอันนี้ อันนี้ดอกโกเนี่ย
ดอกกง
ดอกโกนะ
อ๋อ
ช่วงนี้บอกอ๋อถ้าที่บนดอยบอกเอาแต่ซะว่าก่อน
เปิ่นออกช่วงไหนค่ะดอกกงเนี่ยป่อ
แล้วก็ อันนี้เป็นเดือนนี้บอกอ๋อถ้าพอช่วง เพราะนั้นก็เดือนมกราว่ะ
อ๋อเดือนมกราดอกกงจะออกนี่ทุกคนเคยเห็นไหมเนี่ย
มกรา
นี่จักสานแบบโบราณเลยนะสมัยก่อนเลย เหมือนจะมีคนเก็บพริกอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวไปถามก่อนว่าทำอะไรกินนะ เดี๋ยวมาตกบ้านไอ้หนุ่มแหมตา อ่ะก่อยลง แย่ยังกินเจ้า
อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีช่อง มายมิ้นด้วยนะครับผมก็เป็นไงบ้างครับวันนี้ ทำอะไรมาครับ
วันนี้เหงาเหงา
<laughs> โอเควันนี้นะครับผมจะทำเมนู ให้มายมิ้นกินนะครับผม
พริกทอดกระเทียมค่ะ
ใช่ นี่เดี๋ยวเราจะทำพริกทอดกระเทียม <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวไปดูกันว่าอะไรมายมิ้นเอาเห็ดเข็มทองนะฮะเพื่อน
อ่ะ เห็ดเข็มท้อง
เห็ดเข็มทองนะจากฟาร์มนี่เลยนะฮะฟาร์มเห็ดนะสามารถหาซื้อได้นะครับผมโอ้ตอนนี้โฆษณาเข้าแล้วเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บพริกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอาเครื่องครัวไปเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปใช้
โอ้ย อาจจะเนี่ยยังกิน
ผมอยากจะกินไอ้พวกห่อหมกกับเพื่อน วันนี้ผมจะกินห่อหมกเห็ดเข็มทองเคยกินหรือยังช่องไมมิ้นเคยทำหรือยัง
บัก บักเกย บักเกยไอ้เกยเหรอ
โอ้หมักเกยนี่เดี๋ยวผมทำให้กิน รับรองว่าอร่อยแน่นอน
วัตถุดิบก็จะขายข้างบ้านเลย
ครับผมเอ๊ะ
มันใส่อย่างพอไอ้
โอ้โหหลายอย่างครับผมเดี๋ยวต้องไปดูใน YouTube เอ้ยนี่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 อันนี้ขาดไม่ได้เลย
อุ้ย
อันนี้เขาเรียกว่าใบกะเพรานะเพื่อนแต่กะเพราที่นี่จะเป็นกะเพรากะเพราดำ กะเพราดำกับกะเพราขาวไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะเอาไปเปรียบเทียบให้ดูอันนี้กะเพราดำเดี๋ยวเราจะเด็ดกะเพราดำไป แล้วก็จะให้ดูกะเพราขาวที่เราซื้อมานะครับมันดูว่ามันเหมือนกันไหม
แต่อันไหนมันจะหอมกว่า
นี่นะ แต่รส ความหอม เนี่ย หอมไปเดี๋ยวไปเทียบกันเดี๋ยวเราต้องใช้พวกนี้ด้วยนะครับไป
อ๋อโอเค
เดี๋ยวครับตามผมมาเลย
ขอดมนะ
ก่อนอื่นเราจะต้องเอาเห็ดเข็มทองเนี่ยมาขยี้ก่อนขยี้ให้มันไอเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะเดี๋ยวให้แม่มิ้นหรือว่าน้องเอมช่วยเนาะ
อ่า โอเค
โอเคเดี๋ยวสองคนนี้ช่วยกันโอ้
โอ้ย
ใค
ระเบิด
รขว้างบ้านผม
เฮ้ยถึงว่าแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ครับนี่ครับ
เสียงดังหรือเปล่า
บ้านผมนี่บ้านผมมีนี่เขาเรียกว่า
บักโคกโลก
บักโคกโลกหรือว่า
อ้าย
อะไรนะ
น้ำไหลฟูน้ำไหลฟู
บะเสาวรสนี่เดี๋ยวผมให้ดูให้มิ้นดู
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนุ่ม
ฮะ
คนอีสานบนห้องว่าอย่าง
คนอีสานคนอีสานน่าจะเป็น บักคุกลุก <laughs> คนใต้นี่บักคิกลิก
อยากดูข้างในมัน
นี่ครับผมเพื่อน
ดูข้างในมัน
นี่ดูข้างในมันข้างในมันจะเป็นอย่างไร
ก็อยากเห็นเหมือนกัน
นะครับ อ๋อน้องๆไม่เคยเห็นใช่ไหมครับ นี่ข้างในของมัน
แล้ว
ว้าวน้องเอมเคยกินไหมคะ
ลองจิ้มให้ดูก่อน
ลองกินเลยค่ะ
กินหนึ่งเม็ดแล้วกัน
อ่ะลองอ่ะ
นี่วิธีกิน
อร่อย
อุ้ยใส่น้ำตาลกะ
ง่ายๆเลยง่ายๆนี่
ของไอ้เอาใส่น้ำตาลนะ
ง่ายๆเลยนี่สูตรง่ายนี่
โหใส่น้ำตาลนะทุกคน
น้ำตาลแล้วก็โรยเกลือนิดหน่อย
แล้วเราก็ใส่เกลือ
แค่นี้ ดูนะความอร่อยของมันจะเกิดขึ้น เนี่ยแค่อย่างนี้นะครับ วิธีกินนะเราไม่ควรจะเคี้ยว
เดี๋ยว น้ำลายฟู
ไม่ควรจะเคี้ยวมันนะถ้าเคี้ยว <laughs> เคี้ยวเราจะงาเลยเคี้ยวเราจะมีความแบบ ไม่ได้เราต้องกลืนแบบรวดเร็ว
เอา
นี่ครับผม
ขอโทษไอ้หนุ่ม
ไม่เต็ม เปรี้ยว
อ้าย
หวาน เดี๋ยวทำให้ดู
อ่ะ
ให้แม่มิ้นทำให้ดูนะใส่งี้ไปนิดหนึ่งแล้วก็ เกลือนิดหน่อย โอเค
อ่ะกินได้
แล้วก็อย่างเงี้ยทำงี้ ทำให้มัน เขาเรียกว่าใช่ผสมผสานแต่จริงๆเราอาจจะใส่พริกไปหน่อยกันก็ได้นะ
ปฏิกิริยา อ่ะ แต่เลย
ถ้าคนชอบนะ แต่ถ้าคนไม่ชอบก็อย่างนี้เลย ต้องขอโทษด้วยนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะฮะอาจจะ ทำให้เกิด การแบบอยากจะกินขึ้นมา <laughs> เอาเลยครับ
อะไรหนองอะใครอยากล่ะ
บึกเดียวเดียวห้ามเคี้ยวถ้าเคี้ยวปุ๊บจะรู้สึกว่า มันจะเปรี้ยวแต่ถ้ากินแบบนี้มันจะรู้สึกไง เป็นไงครับผม พอดีไหม ลืนไปเลยกลืนไปเลยหวานไหมครับอร่อยไหมครับ
อืม อ่า อืม
เป็นไงคะมิมิน
อืมลำลำลำ อืมอร่อย
ครับผม ถ้าอยากได้นะฮะก็มาเอาได้นะที่บ้านนะปลูกเยอะเลยโอเคเดี๋ยวเราไปทำเมนูอื่นดีกว่านะครับไปดูเมนูที่ผมจะทำวันนี้นะครับได้ เห็ดเข็มทองนะเพื่อนสังเกตดูว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นที่เพาะเชื้อของเขาส่วนนี้เราจะไม่เอานะ
เดี๋ยวพี่หนุ่มแล้วถ้าสมมติว่าเราเอาไปเพาะมันได้ก่อน
มาได้แล้วครับมาได้แล้วมาได้แล้ว
มาได้แล้ว เพาะ
ว่ามันแก่หรือว่ามันเป็นต้นของไอ้ที่มันจะขึ้นมาแต่เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวน้องเอ็มกับแม่นะเนี่ย
อ๋อ ฉีก
อ๋อนี่เคยฉีกเลย
ฉีกมัน ลองทำลองทำดูเดี๋ยวลุงหนุ่มจะทำนี่ ลุงหนุ่มจะซอยอันนี้เพื่อสมุนไพรของไทยเลยนะ ก็หลายคลิปแล้วที่พูดไปนะฮะมันจะเพิ่ม ให้เกิดความรสชาตินะเดี๋ยวแป๊บนึง วันนี้เราจะใช้
อ่า
ครกด้วยนะฮะ แต่เราจะตำนี่ก่อนทุบไปก่อน ทุบเพื่ออะไรทุบเพื่อที่มันจะได้ตำง่ายเพื่อน นี่ฮะ
เต้เลย
ใช่ ซอยไปอย่างนี้นะ วันนี้เราจะทำเผื่อคนทางบ้านด้วยแล้วกันนะครับเป็นอาหารตอนเย็นแล้วกัน
เย่
ก็ทุกเย็นส่วนใหญ่ก็ผมก็จะทำอาหารให้ทางบ้านกินอยู่แล้วนะครับ
เทียมลองเอากล้องมาถามแม่จอยว่าใครวะคนนี้
<laughs> โอ้
ถ้าเราเอาซุดนี่เลยได้เหรอ
ได้แต่รสชาติมันจะไม่อร่อยนะครับเราเอาแค่ต้นก็พอเอาประมาณนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะตำนะครับแล้วก็วันนี้ผมได้นี่พริกสดๆนะ
พริกจากสวน
พริกจากสวนเลยปลอดสารพิษจริงๆ
อืม
อาจจะใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่นะเราจะตำส่วนที่มันตำยากก่อนนะนี่ก็คือตะไคร้นะเพื่อนนะ
จะไข่ใส่ก็ไข่ลงไป โคกโคกไอ้หนุ่ม
เราตำส่วนนี้มันยากที่สุดก่อน
โคโคไอ้หนุ่มกระเด็นกระดอนหมด
กระเด็นเนี่ยแหละอร่อย
หมอ
ถ้าไม่กระเด็นไม่อร่อย วันนี้เราจะหมกเห็ดเข็มทองใส่ไข่นะเพื่อนนะ
โอ
เป็นไงชื่อมันสุดยอดไหมเมนูนี้ก็ผมเพิ่งดูจาก
้
YouTube มาเหมือนกัน <laughs> นี่แหละเราจะใช้อันนี้นี่เป็นพริกกะเหรี่ยงนะเพื่อนนะ
กะ
ก็ผมไม่เคยกะเหรี่ยงไงฮะก็เลยใช้พริกกะเหรี่ยง พริกนี่เผ็ดมากเผ็ดถึงรูทวารเลยนะเพื่อนนะ
ไอ้ลองจิ้มอ่ะ
ออกทะลุเลย
ไอ้ลองจิ้มอ่ะ
<laughs> กินเลยกินเลย นี่ครับผมนี่
กิน ใส่ไปกี่เม็ดครับ
โอ้ไม่โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ แต่แบบ แต่คลิปนี้รับรองว่า อร่อยแน่นอน เมื่อกี้นะผมไปที่ในห้องครัว มันเหลือ
วันห้าน่ะ
คลิปที่แล้วใช่
อุ้ย
ผมว่าเอาใส่นิดหน่อยน่าจะเกิดความหอมเลยทีเดียวมันเป็นสมุนไพรธรรมชาติอยู่แล้วนี่ เป็นข่าอ่อนนะเพื่อนนะ
ค่ะ
เพื่อนเคยกินหรือยัง
หอม
ไม่เคย
ชิม
เจมลองชิมอ่ะ
กัดดูนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเราดูว่าเผ็ดไหม
นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวเป็นไง อร่อยไหมคะ อร่อยไหม หอมใช่ไหม
ก็ ไม่มีรสชาติอะค่ะ
ไม่มีรสชาติ
มันเริ่มมาขึ้นแล้ว
ไม่มีรสชาติใช่ไหม <laughs> นี่ฮะเดี๋ยวผมจะลองใส่นี้ด้วยนะ
มันอาจจะหอมกันแหละ
ใช่เพราะว่ามันเป็นสมุนไพร สมุนไพรไทย แล้วก็ใส่นี่หอมแดง
วันนี้มีหอมแดงแล้วเฮ้ย
หอมแดงเพิ่งไปซื้อมาจากตลาดจรัญนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเราจะใส่พวกหอมอะไรพวกนี้เข้าไปน้องเอ็มเดี๋ยวถามน้องเอ็มก่อนน้องเอ็มว่าน้องเอ็มเป็นคนที่ชอบกินพวกผักอะไรพวกนี้ไหมครับ
ไม่ชอบค่ะ
โอ้ไม่ชอบเด็กๆต้องทานผักนะเพราะว่าผักเนี่ยมันจะไปช่วยย่อยในเรื่องของลำไส้ ถ้าเรากินผักเยอะๆลำไส้เราก็จะสะอาดผักพวกนี้มันก็จะไปล้างลำไส้ของเรานะเคยได้ยินเพลงนั้นไหม
ใช่ ใช่ อะไรอย่าง
ผักมีวิตามินไม่ต้องกินของทาง ข้างทางอะไรวะ ไม่ได้กินของแพง
เออ เพลงเนี่ยเจม
ผมเอาแครอทมาฝาก
เออ
อยากให้เธอแข็งแรงแก้มของเธอจะแดงแดงเหมือนสีแครอท ไปเปิดด้วยนะครับผม
ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง
โอเคนี่ฮะเดี๋ยวเราจะตำเครื่องพวกนี้แล้วจะล่ำลงมาเนี่ย <laughs> น่าจะอร่อยมากนะเพื่อน
โหยมันต้องอร่อยเวอร์แน่นอนเลยอ่ะ
อร่อยเวอร์นะครับจริงๆแล้วเราต้องใส่พริกเครื่องแกงนะพริกแกงเผ็ด
เอ๊ะแต่
ใช่แต่วันนี้เราอาจจะไม่ครบอยู่แล้วนะเพื่อนนะแต่ไม่เป็นไรเราตามสไตล์ของเราเลยเราอยู่ที่บ้านเราก็มีอะไรเราก็ใส่ไปเราไม่ต้องไปตามสูตรคนอื่นก็ได้นะครับ วันนี้ถ้ามาดูช่องนี้นะก็เป็นสูตรของเราเองนะครับแต่จริงๆถ้ามี ตามสูตรเขาก็น่าจะอร่อย <laughs> แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ใส่สูตรนี้มันก็จะอร่อยเรียบร้อยนี่เห็นไหมดู
อร่อย มา
รีเสิร์ชดู
ใบมะกรูด นี่บ้านพี่หนุ่มมีครบเลย ใบมะกรูด เฮ้ยหอม โคตรหนักเลย
เดี๋ยวต้องซอยก่อนนะครับ ซอยเครื่องทุกอย่างให้หมดเลยแต่ตัวนี้นะฮะเนื่องจากว่าเราไม่มี
โอเค
เครื่องแกงเราไม่ได้ไปซื้อมาเราใส่ของเราเลยใช่เราใส่รวมในนี้เลย
แต่กะ
รับรอง อร่อย แซ่บ เนี่ยใส่กันเลย เพราะว่าเครื่องแกงก็มีพวกกะปิอะไรพวกนี้แหละมีพริกมีอะไรพวกนี้แหละ หอมขึ้นมาเลยทีเดียว
เริ่มหอม
ตอนนี้เรากำลังจะเอาเห็ดไปล้างกันนะคะ ไป
เอาเปิดน้ำเลย
ใส่เพลงเข้าไปนิดหนึ่ง ไปล้างก่อน
โอ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็จะ
เละๆไปหมดนี่ค่ะ
เดี๋ยวเขาขยำในนี่เลยมันน้อย นี่ เสร็จแล้วเห็ดเข็มทอง
เดี๋ยวซอย ตรงนี้นะฮะมันจะเกิดความหอมหูนะครับเลือกใบที่แก่มากทีเดียวเลยทีเดียวเชียวนี่หมอใบนะโอ้โหใบนี่กินครับนี่
แล้วเปิดกินได้ก่อนถ้าใบแก
ได้อย่างงี้ครับนี่เขาจะซอยอย่างงี้
เปิดซอยบางๆอย่างแก
ใช่ใช่อย่างนี้เลย ส่วนสำคัญนี่ฮะ อันนี้
หวัดโลก
โอ
เลย
เลย
้
เป็นไงเป็นไงนี่
แล้วก็ตำเลยก็ได้
ตามไปเลยตามก็ได้ตามก็ได้ตามเข้าไปเลยครับตามไปเลยเหมือนตามส้มเลย
ให้น้ำเลย
แค่ให้มันเกิดความ
อันนี้ปาดเข้าไปอ่ะ
หมุนพอแล้วพอแล้วแค่นี้โอเคแล้ว แล้วก็คนให้มันเข้ากันนี่
ต่อไปก็ใส่มะนาว
อย่าเพิ่งโอ้ยจะไม่ไปใส่ไปเรื่อยอะใส่ไข่ครับผมเพื่อน
โอ้
นี่ไข่ต้องเป็นไข่ที่ผมเลี้ยงนะเป็นไก่นะฮะ
แค่เลย
ที่เลี้ยงไว้หลังบ้านเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเข้ามาดู
ขอ เดี๋ยว อ๋อกันนะ
นี่ดู
อุ
นี่
้
เป็นไงใส่ไข่ขึ้นมาก็เกิดมิติขึ้นมา
ย
นี่ครับผม เป็นไง
โป๊ะ
ไข่อารมณ์ดีนะฮะไข่ผมนะดูดีๆครับผมเนี่ย
ที่กาดใช่ไหม
ดูมันแดงเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเอา เพราะว่าถ้าเครื่องแกงมาอยู่ข้างในข้างในมันจะเผ็ด แต่เราจะต้องเอาเครื่องแกงเนี่ยให้มัน เข้ากันให้หมด
อ่า
ให้มันเขาเรียกว่าอะไร balance กันนะฮะ จริงๆต้องเอาไปโม่นะ
โห
จริงๆไงแต่อันนี้ไม่จริงไง
อ๋อ
ไม่จริงก็ไม่ต้องโม่ก็ได้นะครับนี่สูตรนี้รับรอง้ว่าอร่อย
โอ ย แน่ใจ
สุดๆเมื่อกี้นะบอกให้เพื่อนๆแล้วนะครับว่า2อันนี้มาดูความแตกต่างของมันเห็นไหม เห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าสีดำอันนี้เป็นสีเขียวแต่อันเนี้ยเขาจะใส่ไปด้วยนะใช่
อ๋อ
นี่เลยครับใช่ใส่ไปเลย
เพิ่มความหอม
ใส่เพิ่มความหอมให้กับตรงนี้เลยเอาเด็ดยอดอย่างนี้เลยเนาะแบบขลุกขลิกขลุกขลิกนะไม่ต้องเอามีดซอยก็ได้ให้มันขลุกขลิกขลุกขลิกก็พอเราจะใช้เน้นผัก
ลุงนม
เป็นไงฮะ
มีสีสัน
สีสันเกิดขึ้นมาเลยทีเดียวใช่ไหม
ใช่
นี่โอ้ยน่ารับประทานมากเพื่อน เราก็จะใส่นี่ด้วยนี่
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดครับผม นี่
โห
นี่โอเค ต่อไปนะครับเราจะใส่ตรงนี้นะฮะ นิดหน่อยเพื่อความ และนี่ฮะเราจะเพิ่มเป็นน้ำมันหอยนะ เป็นสูตรของเราเลยนะ นี่ฮะ
อ๋อ
โอ้ ยังไง โอเคเดี๋ยวเราจะคน
อุ้ยหอม
หอมขึ้นมาเลยทีเดียว
หอม
ทันตา
กิน
เดี๋ยวเราจะหมก เราจะไปนึ่งนะครับนึ่งหรือหมกนั่นเอง นี่ฮะ โอเค เสร็จแล้วครับเพื่อนๆเรียบร้อย
ว้าว
ลองชิมสิครับพักไว้เดี๋ยวเราจะไปเอาตองแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาหมกกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนึ่ง แล้วก็มากินด้วยกันไปดูกันเลยครับ
เนี่ยตะขาบโหโคตรใหญ่ อุ้ยมันบุญไปแล้วอันตรายนะเนี่ยทุกคน อุ้ยเจม เมื่อกี้มันตกอ่ะใช่ตะขาบเห็นไหมเห็นไหม มันเลื้อยออกไปแล้วเนี่ย เนี่ยทุกคน ไปหมดละ เนี่ยน่ากลัว เดี๋ยวเราเอาตองพี่หนุ่มบอกให้เอา อันอ่อนๆใช่ไหม เฮ้ยเจอละ
โอ้ อ้าย เอ จับชับชับ
โอ้ โห โคตรสวย
นี่
ปะ
โอ้นี่ฮะ เรียบร้อย
งามองามอ
เรียบร้อย
บะหมี่ปุ๊ด ฮะ
โอเคสุดยอด
ยอด
ดูครับผมเพื่อนๆ
ทำไมต้องจัก
ตอนนี้เรา เนี่ยประมาณนี้นะ
ทำไมต้องกาประมาณนี้
นะครับมันอยู่ที่ฝีมือ
นี่ มา
เลย เราจะตัดตรงนี้เลยนะครับผม
โอเค
เห็นไหม
ใจสามอันเลยกะ
เดี๋ยวดูสูตรผม เราไม่ต้องเหมือนชาวบ้าน
โอเค
ต่อไป ก่อไฟครับผม
ไฟมันลุกกว่านี้ไอ้
โธ่ ลูกใส่เกียร์ใส่เกียร์หมดเลย
เรียบร้อย ทำไมคนตะกอนเปิดเอาอันนี้ห้อยหัวห้อยควาย อันนี้เขาห้องว่าอย่าง
อันนี้ของว่ากระล็อก
ฮะกะล็อกกะล็อก
กระล็อก
เอาความจริงไอ้
ใช่กระล็อกวัวแหละ
กะล็อกวัว
ใช่แต่ละเสียงจะไม่เหมือนกัน
แต่ลองเอามา
เสียงแต่ละเสียงจะมีเสน่ห์ นี่แบม
ก็หูอย่างเมื่อกี้นี้อ่ะ
ก็ฟังแหละฟังแหละ ฟังนี่ก่อน
เออ
อันนี้ทุ้มกว่า
โอเค
โอเคอันนี้ก็จะแหลมไปเรื่อยๆนะอันนี้เด็ดสุด
อันไหน
นี่อันนี้แบบแปรรูปแล้ว
อุ๊ยทำไมมันเล็กอ่ะ
ใช่ อันนี้ให้ลูกชายห้อยคอ ห้อยคอได้นะเอ็ม
อุ๊ยอันนี้เป็นเอาไปห้อยหมามาเนาะ
วัวนั่นแหละ
อ๋อ
ห้อยวัวกันแล้ว
จริงเหรอ
ห้อยควายเราจะใช้สูตรใหม่นะฮะ
มาแจหม้อนึ่งกะ เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้หนุ่มมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ตลอดเลยอะ
นี่ครับผม
ตั้งน้ำในกระทะเนี่ยนะ
พอน้ำเดือดแล้วนะฮะเราก็ใส่นี่ลงไป
ทำไมต้องเอาใส่อย่างนั้นอ่ะ
มันบอกเคยทำอาหารแล้วเนี่ย
ไอเอาใส่เพื่ออะไรอย่าง เหมือนเขาลวกตองเนี่ย
ใช่
โอ้ใครเคยทำแบบนี้บ้างแต่บ้านน้องไม่ได้ยังอีกนะ
แล้วอย่างไร
เอาลนไฟ อ่อนๆ ทุกคนพี่หนุ่มจะหมกไข่ในกระทะ ไอ้หนุ่ม
ทำทีเดียวเลย
เฮ้ย
เราจะทำแบบทีเดียวเลยนี่
โอ
เราไม่ต้องไปเสียเว้ลาห่อแล้ว เอางี้ดีกว่าเวยดี
โอเค
แล้วก็ง่ายสำหรับการกิน เราจะหมกไว้แบบนี้เลยนะ
เฮ้ย แบบนี้เลย อ่ะแสดงว่าถ้าเข้าป่าก็ทำได้ใช่ไหมวิธีเนี่ย
เกิดจะไปเข้าไปในป่าพวกเราเสร็จปุ๊บปิด
แล้วก็โป๊กไว้
ปกไว้
แค่นี้แล้วก็เอาฝาปิดเฮ้ย
เอามะพร้าวมา
มาเป้าตัวเอ้
เนี่ยบอกแล้ว เอาไหมอย่างมะพร้าวอ่ะ
อ้ำ
พร้าวไว้เถง นี่แล้วน้ำมะพร้าวเนี่ยจะลงไป
นี่ทุกคนหู
ไง
มันมหัศจรรย์มาก
เท่ไหมครับ
ไม่ในความคิดของน้องคือไอ้น่าจะเอาตองนี่นะมาห่อระเมียดระไม้
โอ้ยไอ้มันเหมือนจะกุลสตรี ไอ้มันลูกทุ่ง
อ๋อ
เอาอีแหละ
เอาแบบนี้เลยเนาะ
หัวซุกก่อ
หัวใจมันต้องซุกอะเฮ้ยทุกคนเนี่ยใครเคยทำแบบนี้อะคอมเมนต์ลงด้านล่างคลิปหน่อยนะไม่เคยเห็นไงน้องบอกเคยเห็น
ฮะ
บอกเคยเห็น
ผมเกิดมาเนี่ยนะ
ใช่
โอ้อายุพอจะ50ละ
3
<laughs> แล้วเราจะทิ้งไว้อะวันนี้ขอจับเวลาให้กับ 30 นาที
อ่ะ โอเค
ตอนนี้กี่นาที
กำเดียว6 โมงพอดีอ่ะ
อ่ะ6 โมงเดี๋ยวมาดูกันโอเคไป
โอเคตอนนี้ เวลานี้นะ ภารกิจต่อไปนะทุกคนเดี๋ยวเราจะช่วยพี่หนุ่มซ่อมแซมบ้านต้นไม้
ทุ่งแสงตะวัน
เนี่ย ไอ้กินได้เลยก่อนหน่วยเนี่ย
นะได้เลยได้เลยไปเก็บมาในสวน
เฮ้ยไอ้หนุ่มจะขึ้นเอาขึ้นไปบนนี่ โคตรจะขึ้นจะไดก่อนคุณ
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนนะเพราะว่าไม่ได้ขึ้นไปโอ้โหตั้งแต่สร้างอ่ะยังไม่ได้ขึ้นเลยดูว่ามันจะเป็นยังไงข้างบน ตอนนี้นะครับถ้าใครอยากจะดูว่าสร้างยังไงทำยังไงฝากไว้ด้วยที่ ynp นะครับผม เย้
เราก็คิดว่ามันมีหลังนี้หลังเดียวนะทุกคน เนี่ย แต่ทำไมพี่หนุ่มขึ้นไปสร้างข้างบนแล้วมันเสร็จหรือยังไอ้หนุ่ม แล้วน้องจะขึ้นไปได้กูเนี่ย
นะ
ไอ้มันปลอดภัยแน่นะ
มา ให้เอากล้องให้ เย้
หุย เสียวปะเฮ้ย เดี๋ยวเด้อไอ้ <laughs> ไอ้โนมไอ้ขึ้นมาคนเดียวปะ
มันจะคุ้มหรือเปล่าครับผมคลิปนี้ มายมิ้นบอกจะคุ้มหรือเปล่าแต่ผม ไหนๆเขาน้องเขาก็มาแล้วนะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูว่าบ้านต้นไม้ขัดห้างบนต้นไม้ที่ผมสร้างเป็นยังไง โอเค นี่ครับผม โอ้โหดวงอาทิตย์จะตกแล้วโอ้โหเป็นไงเพื่อนเป็นไงแม่เมตรขึ้นมาแล้ว
มันขึ้นที่ไหนแงมเนี่ยกะ
แม่น ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยตรงนั้นแหละ
ไอ้
แล้วจับอย่างนี้
คือน้องเนี่ยอย่างเนี้ย
ขึ้นมา
ไอ้โนมาขึ้นมาได้
ได้กะไอ้นี่ขึ้นมาได้
ไอ้ก็ขึ้นได้อะกะน้องขึ้นมาได้เนี่ยไอ้หนูไอ้รีวิวคนเดียวเลยไป
หายใจ
มาน้องรับนี่ก็ได้ผ้าที่ก็ได้จะตกละเนี่ย
โอเคครับผมสรุปไมมิ้นไม่กล้าขึ้น ก็ไม่ได้ขึ้นมาตั้งแต่สร้างเลยนะก็คิดถึงบรรยากาศข้างบนนี่เหมือนกันนะ เนี่ยผมก็สูงมากสูงกว่า บ้านหลังนู้นนะครับที่ผมสร้างนะ เดี๋ยวให้มายมิ้นขึ้นมานะครับแล้วก็มากินเดี๋ยวเราจะขึ้นมากินอาหารข้างบนนี้นะครับผมโอเคนะครับผม <laughs> ขึ้นไปถึงไหนเมื่อกี้
กินน้อยๆเนี่ย
<laughs> โอ้ถึงนี่เอง โน่นนะครับผม นี่มาดูความเดือดของน้ำ เป็นไง คิดว่ามันจะสุกไหมเราสังเกตได้ถ้ามะพร้าวร้อนแสดงว่ามันร้อนขึ้นมาถึงข้างบนตอนนี้มะพร้าวยังเย็นๆอยู่คือภูมิปัญญาชาวบ้านเราสามารถ
โอเค
จับได้หมดเลยว่าจะทำยังไงเทคนิคยังไงแล้วก็สังเกตจากใบตอง
ไม่ต้องเริ่ม
ก็เริ่มไหม้เห็นไหม
นี่ฝั่งนี้
ข้างๆข้างๆไหม้ แต่ตรงเนี้ยมันยังไม่แสดงว่าไฟไม่ร้อนใส่ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เช็คเวลาด้วยเช็คนาฬิกาดูนะครับตอนนี้กี่โมงแล้วฮะ44 นาที
อืม
เดี๋ยวไปดูว่ามันจะอร่อยไหมแล้วเป็นไงฝรั่งอร่อยไหมครับ
อร่อย
รสชาติเป็นไง
หวานดิ
หวานไหมอันนี้จากต้นเลยนั่นน่ะ
หวาน ต้นไหนอ่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดู
โอเคไป
ไหม ปดโทษไก่อะ
<laughs> แล้วอย่างอ่ะ
ห้องแถวน่ะ บนมั้น่ะ เต็มขึ้นไป3 กิโลอ่ะ เพื่อนๆ
โอ้ยพี่แม่เห็น
นี่ เสร็จแล้วครับผม
ว้า
เป็นไงไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
ว
มันจะเป็นยังไง
เฮ้ย
ไง
จะได้กินแล้วมันก็
ดมดูความหอมความหอมขึ้นมาทันที
เฮ้ยหอม
เอาไปนี่ เป็นไงเดี๋ยวดูก่อน
อู้
ไม่
เฮ้ย
เลยไม่ไหม้เลย
ไม่ไหม้เลย
ได้เลย
หมายถึงไหม้เลย
ได้เลย
ได้เลยพอดีเลยเป๊ะ
โอ้
เป็นไงเป็นไง
โหพี่หนุ่มหอมมากโอ้ my god
หอม หอมแล้วอย่าบอกใคร
อู
นี่โอ้โหสุกถึงเนื้อถึงในเลยนะ
้
เนี่ยครับผม ขอลองให้แม่มิ้นดูนะครับผม โอ้ยนี่
หัว
อืม
เดี๋ยวเจ็บ
ไอ
พี่ยังคนเลยเร็วเร็วเร็ว
ฮอน ฮอน มุมนี้อาจจากมุมหน้าบ้านนะคะ
อ้าว นี่ครับผมนี่ ดูเห็ดที่เราใส่เมื่อกี้เป็นเห็ดออรินจิแล้วก็ผสมกับเห็ดเข็มทอง
เป็นไง ไอ้พอหลูไอ้แค่อยากฮะ มันฟ้า
มัน เอ้าแม่มิ้นลองดู
ยัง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 
ยังไม่ได้กิน
ยัง
อร่อยก็แม่
ยัง
กินเลย กินเลยแม่จะขอกินหน่อย แม่ขอกินหน่อย
อืม อืม
เป็นไงบ้าง
อืม
<laughs>
ล้ำล้ำ
เป็นไง
นี่เห็ดเข็มทองล้วนๆเลยแล้วก็มีผัก กะเพรา ใบมะกรูด มีครบทุกอย่าง
มันหอมนะหอมได้เลย
เนาะ หอมมาก อืม
ถ้าโดนกะเพราไปได้
อืม มันหอมใบกะเพรา มันร้อนหอมใบมะกรูดเครื่องแบบ อร่อย
รสชาติมันอาจจะเผ็ดหน่อยแต่มันมีความอร่อยครับผม
อร่อย
ผมถือว่าอร่อยนะผมถือว่าใช้ได้เลยแหละ
ฝีมือพี่หนุ่มนี่มันตึงนี้
เนี่ยนะทำรอบ
จังกู จ้ะ
จะ
<laughs> ก็คือลูกผมพูดไม่รู้ภาษา
ลองดู
นั่นมา
เฮ้ย
คลคลคล คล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 
อร่อยค่ะ
คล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 
อร่อย อร่อย
เผ็ดกัน เผ็ดกันลูก
ดู ดู
ห้ามเผ็ดห้ามเผ็ดลูกเดี๋ยวผมจะเอาให้ภรรยาชิม ว่ามันจะอร่อย ไหมนะฮะ
พ่อเดี๋ยวต้องไปถามพี่จอย
นี่ ถ้าผมพูดเนี่ยก็อาจจะว่าขี้โม้นะฮะแต่ต้องให้ภรรยาชิมดูเขาจะตัดสินว่าอร่อยไหมนะครับผม
อ่ะ ต้องถามพี่จอยว่า เรื่องการทำอาหารนี่ของแต่ก่อ
นี่ หมกเห็ดเข็มทองอันนี้เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันนะ
แม่นนะ
เกิดมาก็เพิ่งทำ
แต่กลิ่นหอมนะเนี่ย
<laughs> นี่กลิ่นหอม
เอาความจริงนะพี่จอย
อืม
บอกความจริง
เป็นไรจางยังก็
เป็นไง
อร่อยดี
เนาะอร่อยเนาะ
ฮะ
หอมอะไรนะ
มีห้อง
ข่า
โอ้ย
ใส่ไหมใส่
อุ้ย
ใส่ขาด้วยใส่ด้วย
ข่าไหม
ใส่
อืมแล้วก็มะกรูด
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดเนาะ
โอ้โหกินหมดเลย
ป้อเปาะ
อืม
ล้างเลย
อร่อยมาก
ป้าปอ
<laughs>
ป้าปอแปลว่า
หมดแล้ว
จริงเหรอ
อิ่มแล้ว
แล้วถ้าเรากินข้าวเราต้องอู้ว่า
ต่อเม
เอาเม เอาเมคือกินข้าว
กินข้าวครับผม
และถ้าบอกว่า
กินเยอะๆออกปุ๊บปุ๊
เออ อ๋อปุ๊ปุ๊อิ่มแล้วคืออย่างก็
ออวิลลี่
อ๋อวิลลี่
ปะเปาะคือหมดแล้ว
อ๋อป้าปอคือหมดแล้ว
ออวิลลี่คืออิ่มแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย ย่า
ออวิลลี่กินอิ่มแล้ว
เอาวิ ย่า
ออวิลลี่โอเคสำหรับคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง YNP ด้วยนะครับผม <laughs> ฟังหมุนกล้องเลยว่ะโอ้โหฟังรีบหมุนเลยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง My Mint Channel ด้วยนะครับผม
เย่
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน ynp ครับผมสำหรับวันนี้ ก็ต้องลาเพื่อนๆกับ My Mint Channel ไปก่อนนะครับผมกับเด็กๆทุกคนกับภรรยาทุกคนนะครับเจอกันใหม่
โอ้เดี๋ยว
ฮะ
ภรรยาทุกคนว่ะพี่จอย
เอาไม่รู้ <laughs> กับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้บ๊ายบายครับผม ไป อันเนี้ยตอนไอ้บินขึ้นอ่ะ
ไปไหน ไปไหน
แล้วแบบไปคือบินแบบติดจรวด
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
ใส่ CG ไอ้เนอะ
โอเคโอเค
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไป CG ขึ้นไป
ไปไหน โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบาย